พัฒนาสถานีอนามัยเฉลิมพระเกียรติ หกสิบ พรรษา นวมินทราชินี ตรวจเยี่ยมสถานีอนามัยเฉลิมพระเกียรติอนาลโย และสถานีอนามัยเฉลิมพระเกียรติแม่ปืมในจังหวัดพะเยาค่ะ นางคณิษฐาบุญราชประธานกรรมการการตรวจเยี่ยมสถานีอนามัยเฉลิมพระเกียรติ หกสิบ พรรษา นวมินทราชินีประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด พร้อมคณะได้เดินทางมาตรวจเยี่ยมการดำเนินงานสถานีอนามัยเฉลิมพระเกียรติอนาลโย และสถานีอนามัยเฉลิมพระเกียรติแม่ปืม อำเภอเมืองจังหวัดพะเยา โดยมีหัวหน้าส่วนราชการและหน่วยงานที่เกี่ยวข้องให้การต้อนรับ และรายงานผลการดำเนินงาน พร้อมกันนี้ค่ะ นางคณิษฐาบุญราชประธานกรรมการตรวจเยี่ยม ได้มอบถุงยังชีพพระราชทานแก่ญาติผู้ป่วย และผู้ด้อยโอกาสในพื้นที่อีกจำนวน แปด ชุดด้วยกันค่ะ
นางคณิษฐาบุญราชกล่าวว่าวันนี้ได้มาตรวจเยี่ยมเพื่อเป็นขวัญและกำลังใจกับเจ้าหน้าที่ รวมถึงเป็นการติดตามการดำเนินงานของสถานีอนามัยเฉลิมพระเกียรติ หกสิบ พรรษา นวมินทราชินี ตามนโยบายของมูลนิธิเอง รวมไปถึงกระทรวงสาธารณสุขและองค์กรบริหารส่วนจังหวัด ทั้งปัญหาอุปสรรคความต้องการต่างๆ ซึ่งมีหลายหน่วยงานคอยให้ให้การสนับสนุนการดำเนินงาน ซึ่งทางสถานีอนามัยเฉลิมพระเกียรติ หกสิบ พรรษา นวมินทราชินีทั้งสองแห่ง ได้รับการถ่ายโอนไปยังองค์การบริหารส่วนจังหวัดพะเยาได้ปีกว่าแล้ว ซึ่งจังหวัดพะเยาก็ได้ถ่ายโอนไปแล้วไม่น้อยกว่าร้อยละห้าสิบ เพื่อบริการประชาชนด้านสุขภาพในพื้นที่ที่สำคัญ จะมีการสนับสนุนงบประมาณดำเนินการจากองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นที่รับถ่ายโอนเพิ่มมากขึ้น ส่งผลให้การบริการประชาชนดีขึ้น คุณภาพชีวิตก็จะดียิ่งขึ้นไปด้วยค่ะ